วันนี้เราจะกลับบ้านกันค่ะ บ้านกุดตุก ศรีบุญเรืองหนองบัวลำพู
ตอนนี้เราอยู่บน เอ่อเขา
บนเขา
ภูพาน
เข้าเขตหนองบัวลำพูแล้ว วันนี้เอาน้องแมวมาด้วย น้องแมวกลับมาด้วย
ตักอยู่แต่นี้นะเนาะ
อืม
ต้นใหญ่
บักต้องยังนี่จ้ะ
อันนี้บักต้องอย่างนี้ครับ
ต้องแนวเขาต่ำละจ้ะ
บักต้องฝ่ายบ่ครับ
นั่นบักต้องฝ่ายบออยากได้บักต้องฝ่าย
แม่นบักต้องฝ่ายบ่ครับคุณยาย
เนี่ยเบี้ยละเท่าไหร่นี่ครับ
เราแวะ วันนี้เราแวะซื้อเบี้ย กระท้อนก่อนนะคะ หรือบ้านเราเรียกว่าเบี้ย เบี้ยบักต้อง
นั่นลูกพี่เจ้าสีเดียว
เอาชีต้ามาปล่อยป่า วันนี้เราพาน้องแมวมาด้วย เราพาชีต้าน้อยของเรามาด้วย เพราะตอนเราไป โคราชใช่ไหมไปเขาใหญ่ เราทิ้งน้องไว้ที่ห้องคนเดียวนะคะ ก็วันนี้ก็พาน้องมาด้วย ทางก็จะเป็นประมาณนี้ เข้าสู่ป่าลึก ป่าดงดิบ <laughs> เอาข้าเจ้าลกกา
อืม
คือนั่งลุกเลยบอก <laughs>
ปวดขาแล้ว
ตอนนี้นะคะ ช่วงทำนา ช่วงทำนาใช่ไหม
ใช่ฤดูฝนอยู่ในช่วง ที่ชาวบ้านกำลังดำนา ครับผมแต่ส่วนมากอยู่นี่มันน่าจะเป็น นาหว่านนะครับเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ เพราะว่าฝนไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยมีน้ำ หลังๆมานี้ก็จะเห็นแต่นาหว่าน
ตึก
น้อยจะเจอนาดำ แต่ก่อนก็คือแถวนี้จะเป็นนาดำหมดเลยสมัยผมเป็นเด็กน้อย แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเพราะว่า มันแล้ง
แรง
ใช่ ฝนฟ้าตกไม่ไม่ไม่ตามฤดูกาลนี่ป่าช้าเก่า
นะ
ตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าที่ไม่ใช่แล้วตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เป็นป่าช้าเก่าแล้วก็เป็นวัดเก่าด้วยมีปัญหากันกับหมู่บ้านข้างๆก็มีประเด็นกันอยู่
อ๋อมี อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่ามาสร้างบ้านทับขึ้น
อ๋อ แล้วแล้วฝั่งนี้ล่ะที่ว่าเป็นวัดฝั่งนี้
อันนี้เป็นวัด วัดศิลาอ่าน เพี้ยนมาจากศิลาอ่อนนามสกุลพี่นี่แหละ
อืม
เพราะว่า พ่อครูที่เป็นญาติเป็นน่าจะเป็นพี่ชายพ่อมั้งบริจาคที่ตรงนี้ให้วัด มาสร้างเป็นวัดป่า
อืม
ก็เลยได้ชื่อเป็นวัดป่าศิลาอาน ที่เพี้ยนมาจากศิลาอ่อน บริจาคที่ให้วัด ตอนนี้แกเสียไปแล้วแกเสียไปได้นานแล้วล่ะ
ชีต้าจะไปไหน มานี่มา มาเร็ว มา
ไปไปเอาบักข้อ
บ่พอบ่เอา
บ่คอยแส
ขี้คร้านไปอ่ะ
เตี้ยไปลูก
เอาแม่คือว่าแกแล้ว
มันสิบ่พอกินเลยเด้อ
เสียไปต้อยเบื้องต้นนี้ได้ลูกนี่
เดี๋ยวมดจะกัดออกมาชีต้า
ต้นนี้ล่ะ ต้นนั้นบากบ่โดกเอามาให้น้องอันกินอันบ้านกินไปเลยบ่พอเลยกวางเอาต้นน่ะมันบ่หลาย
แซ่บเด้ ป้อนกินนะ
ว่าต้นนี้โดกเลย
ชีต้า
เสียไปต้อยลูก
ชีต้าออกมา
ตอนนี้กำลังสูบน้ำ ใส่นาอยู่ เดี๋ยว เฮาสิไป ต่อยบักค้อ นี่คือ ไม้ต่อย อยู่บ้านเรียกไม้สาว ไป ไปน้ำบ่อน
บ่ไป
ใส่ขี้ข้านของแท้ตัวนี้
ย่างไปย่างไปทางนี่แต่ว่านี่สิตกเด้
เป็นก้าวบ่นี่
ต้นทางเลยของเพื่อนเหรอ
เราก็จะ เดินตามทาง สมพ่อละแม่นบ่อยากมานำ เจอละ หนึ่งต้นแต่ไม่รู้ว่ามันจะสุกหรือยัง อยู่ในป่ามัน นี่เด้ นี่ก็คือ ที่มันหล่นลงมา เราจะเทสกันเทสหน่อย
มันกินได้แล้วเหรอ
เอาวาง เอามันก่อนคือแกะมันก่อนว่ามันได้บ่ กินได้ไป
มันยัง
นี่เลย
มันยังอ่อนอยู่อะ มันยังแบบ มันยังบอกในในในกับเนื้อมันยังติดกันอยู่ไหม
บ่
อืม
แสดงว่ายังบ่ได้ได้ปานใด ฮะ ถึงอยู่แต่มันอ่อน มันอ่อน เช็คก่อนแป๊บนึง
เปลี่ยนกันนะคะ
น้าไต้เด้ กูบ่รู้จักดอก อ่อนมันรู้จักปะ เราต้อง บังคับเจ้าถิ่นพาเราไปแล้วล่ะ ไป ต้นนี้มันอ่อน ให้ลูกคู่กับปลามันมา
ไป
ตอนนี้เรากำลังจะถ่าย ภาพนิ่งกับปลามัน มา ปลามันเราเอง
เราเปลี่ยนกันถือนะคะ เพราะว่า ถือไม่ไหวหรอก ทั้งยาวทั้งใหญ่
มึงไปฮอดใส่ยังในเฮียออกละ
พ่อบอกว่าอยู่พูนนะว่าซั่นเลย
อันนี้ต้น ใบตองกุ้ง รู้จักปะ ต้นตองกุ้ง
ต้องปรุง
ซุ้มใบมันที่เขาจะเอาไปเฮ็ดอันถ้วยไหม
อ๋อ
นี่แหละใบตองกุ้ง
อันนี้หมากอะไรเนี่ย
เออ จังวะหมากเอียง คือสุกเหลืองดีแท้
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
นี่มันคือหมากอะไร ค่ะทุกคนเราเจอต้นแล้วนะคะ แต่ว่า <sighs> เราจะเดินมาถึงอีกฝั่งหนึ่ง เหนื่อยหน้าดูแล้วเราก็จะบุป่ามันเข้าไปอีกค่ะ ไป เดินต่อ ในที่สุดเราก็เดินมาถึงแล้ว แต่ว่า เรามีปัญหาอย่างหนึ่ง มีปัญหาอย่างหนึ่ง คือ ไม่มีลูกสักลูกเลย
ที่เราสามารถเดินข้ามหรือคือบุอย่างนี้ได้เพราะว่า เป็นสวนมันของเรานะครับ ถ้าคุณไปทำอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับ ถ้าไปทำสวนมันคนอื่นเขาจะไหมคุณนะครับ
ไหมคืออะไรคะ
ไหมคือปรับครับผม อันนี้คือสวนมันเรานะครับ
<laughs>
เราก็เลยเดิน บุได้ โดยไม่ต้องโดนปรับโดนด่านะครับ เพราะเป็นของพ่อเราเอง
โอ้ยโอ้ยฟาดหัว ฟาดหัว ไม่ก็เลยสิฟาดหัว ไป เดินต่อ
อวสานบักค้อครับ อวสานบักค้อเพราะว่า ต้นที่เพิ่นบอกว่าเป็นหมาก ต้นที่เป็นหมากยังบ่สุก สรุปคืออด <laughs> งวดหน้า งวดหน้าจะสิมาบูบูนี่ สิมายามใด ต้องทำถึงขั้นขนาดนี้ นี่ก็คือต้นบักค้อนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็น แต่ต้นนี้มันเป็นต้นอ่อนมันนะครับ ต้นเล็ก มันอยู่ภูสะ เราก็จะเดินกลับเถียงนาเรา เพราะว่า <laughs> ไม่ ไม่ได้กินนะครับ
ต้องพี่ใหม่เด้
อันนี้ก็คือ
พี่ใหม่ปลูกพี่ใหม่ปลูก
พิธีกรรมนะฮะ ลงถุงบักต้อง ผ่าประธานเนี่ย ประธานกำลังยางมา มีตาลิบบินนะมื้อนี้
เอาตั้งเอาบ่ต้องไปลง
ต้นบักต้องเตะเตะ
โอ้ เขาต้องสีกันนี่พร้อมปะ
สิบ่สีอยู่บ่
อยู่กับว่าลูกหลาน
<laughs> จุ่มจุ่มลงในคันแท้น่ะ
เปียกประชุมเนาะประชุม
บ่
ตายยาก
แกะถุงออก
แก่บ่ลูกหละ ถอดออกบ่ได้เลย มันแห้งบ่หั่นมันแก๊สบ่ไปไปหยอกตัวมันเด้อ จมเบามันออกดีๆอย่าเบามันแตกเบามันแตกมันซุดตัว
ตรงตรง
ที่คมมันเราจะเบากระแตกไปดู
<laughs>
เอาเราดินลงมาเนี่ยพอดินลงมาใส่มัน
นี่ก็คือพิธีกรรมปลูกต้นบักตองนะครับ ซึ่งเราซื้อมาถุงละร้อย
ร้อน
แต่ที่จริงไม่ได้แพงมันนี่เราก็จะตัวขาย
โอ้ยต้นละห้าสิบบาท
<laughs>
โอ้ยสูงมันลูกตายเด้เอาออกมา ดินมันถมเงาสูงพดออกมา พดออกข้างมันให้จุงเงามันไว้ลูก ให้มันเพียงเบามันนะเพียงเบาตัวนั้นมันนะ เอาละ คมได้เนียนข้างมันคมเนียนไว้เนียนข้างไว้
พาดบ่ได้ปลูกสวนเราได้นี่
พอได้มากลับไปเบิ่งบักตองนี่เลย
เออ คือสิได้กลับมาดูอยู่
<laughs>
<laughs> สิกลับมาเบิ่งบักตอง ปลูกเองปลูกเนาะ
อ่าท้องบุ่มบุ่มมาแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนานะครับ
คุณจะไปไหน
บางเทื่อการที่เราได้กลับบ้าน ได้กลับไปเห็นบรรยากาศเก่าเก่าสมัยเรายังเป็นเด็กน้อย กลับไปช่วยผู้เฒ่าดำไร่ไถนา กลับไปเฮ็ดแนวกินสู่เพิ่นกิน ได้เห็นรอยยิ้มของเพิ่น บางเทื่อเพิ่นอาจสิบ่ได้ต้องการอิหยังจากเราก็ได้ แค่อยากให้เราได้กลับบ้าน กลับไปกินข้าวนำกัน แค่นั้นเพิ่นก็ดีใจแล้ว